กรณีที่เราได้ทำประกันภัยไว้กับบริษัท และไม่มีประวัติการเคลมหรือเรียกร้องค่าเสียหายติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีนะคะ เราจะได้ลดเบี้ยประกันในทุกปี เช่น ได้ส่วนลด 20% สำหรับปีต่อปีแรก และหากไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายติดต่อกัน 2 ปี เบี้ยประกันจะลดลงอีก 30% นะคะ และหากเราไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายติดต่อกัน 3 ปี จะได้ลดเบี้ยประกันภัย 40% เลยนะคะ หาก 4 ปีติดต่อกันหรือมากกว่านั้น เราไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายต่อบริษัทเลย เบี้ยประกันลดลงสูงสุดถึง 50% นะคะ และคำว่ารถยนต์คันที่ไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหาย ให้หมายความรวมถึงหากรถคันนั้นได้มีการเรียกร้องค่าเสียหาย แต่ค่าเสียหายนั้นเกิดจากความประมาทของบุคคลภายนอก พูดง่าย ๆนะคะ เกิดเหตุชนกันและเราเป็นฝ่ายถูก และรู้ตัวผู้ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเพื่อให้บริษัทมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายที่บริษัทได้จ่ายไปจากบุคคลภายนอกได้ และส่วนลดประวัติดีจะมีอยู่ในประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นนะคะครูพี่ดาวประกันภัยทีมอาจารย์แดง